ค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับหงอีกแล้วนะคะ วันนี้หงมาอัปเดตข่าวนิดนึงนะคะ วันนี้วันเสาร์เนาะวันนี้วันที่ 28 มีนาคมนะคะ ก็คือว่าหลังจากที่ท่านนายกของไทยอิตาลีนะคะ ออกมาประกาศให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ 23 มีนานะคะ ก็ดูเหมือนท่าทางว่าอัตราคนติดเชื้อแล้วก็คนตายจะลดลงแต่ว่ามันขึ้นขึ้นลงลงนะคะ มันยังไม่เสถียรไม่แน่นอนเลยนะคะ แต่ล่าสุดตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 86,000 นะคะ คนติดเชื้อทั้งหมดนะคะ แต่ว่าตอนนี้เห็นไหมคะว่าทางอเมริกาพุ่งแซงขึ้นมาเป็นแสนคนแล้วนะคะ โอ้ยอันนี้หยุดกันไม่ไหวแล้ว แต่ว่าของทางอิตาลีเนี่ยเราพยายามควบคุมนะคะ หลังจากที่ท่านนายกออกมานะคะกฎอันใหม่นะคะ เขาเข้มงวดมากขึ้นค่ะที่รักหงจำได้ไหมที่หงเคยบอกไปว่าเขาปรับ 200 ยูโรใช่ไหมคะ คราวนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นปรับขึ้นมาเป็น 400 ถึง 3,000 ยูโรเลยนะคะ ปรับครั้งหนึ่งนี่แบบว่าหน้ามืดไปเลยนะคะ ออกไปข้างนอกไม่ได้เลยนะ ออกได้เพราะต้องมีจดหมายนะคะ จดหมายก็หน้าตาแบบนี้แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนแปลงกฎใช่ไหมมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ สำหรับคนที่ออกไปแล้วติดเชื้อแล้วออกไปเหมือนกับว่า รู้อยู่แล้วว่าตัวเองติดเชื้อต้องกักตัวอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะแล้วออกไปข้างนอกเนี่ย อันนั้นเนี่ย ติดคุก5 ปีเลยนะคะ1 ถึง 5 ปีเลยนะอันนี้คือบอกว่าเข้มงวดมากกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น คนที่รู้ตัวว่าติดเชื้อแต่ว่ามีอาการน้อยเนี่ย ให้อยู่ที่บ้านนะคะ ห้ามออกไปเลยนะคะ ถ้าออกไปเนี่ย เป็นคดีติดตัวติดคุก1 ถึง 5 ปีเลยนะคะ ที่นี่กฎเขาเข้มข้นมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดวันนี้หงเพิ่งไป Apotheke ไปร้านขายยามานะคะ มีหน้ากากขายแบบนี้แหละ <coughs> มีแบบนี้ขายนะคะ ใส่ให้ดูนะ แล้วก็ hand gel เนี่ยแค่นี้นะคะ กระปุกแค่นี้นะคะ6ยูโร90ค่ะ100 ml นะคะ6ยูโร90นะคะ ขวดนึงนะคะ แล้วก็หน้ากากที่ถูกต้องเขาเพิ่งได้มานะคะเมื่อวันก่อนออกไปแล้วมันไม่มีใช่ปะ ได้มาที่ถูกต้องนี้นะ อันละ1ยูโรเลยนะคะ อันละ1ยูโรตกที่เท่าไหร่30 ถึง 40 บาทนะยังโอเคนะ อันนี้รู้สึกว่าอันนี้มันขายเป็นแพ็ค14 อันประมาณ3ยูโรก็ถูกกว่าหน่อยอะค่ะ แต่ hand gel นี่แพงสุดๆนะคะ6ยูโร90ค่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวผมใส่ตัวนี้ให้ดู อันนี้เป็นผ้า อันนี้ก็กันเยอะนะ เป็นแบบอย่างนี้ให้หูนะ ใส่อันนี้ใส่แล้วก็ทิ้งวันละครั้งนะคะ นี่นะคะ เป็นไงคะ <laughs> อันนี้โอเคนะ คิดว่าโอเค โอเค อันนี้ตอนนี้เนี่ยยอดผู้เสียชีวิตของทางอิตาลีก็ พุ่งสูงขึ้นเลยนะคะ แต่ว่า มันพุ่งอะแต่มันพุ่งมันค่อยๆลดลงเงี้ยเนาะจากที่สังเกตนะคะ ก็หวังว่ามันจะ พยายามเรียกอะไร curve มันจะลดลงเรื่อยๆเนอะ ก็นี่แหละค่ะ เป็นการอัปเดตล่าสุดในวันนี้นะคะ วันที่ 28 มีนาคมแล้วค่ะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ในวันที่ 29 นะคะ เวลาของไทยอิตาลีก็จะเปลี่ยนแล้วนะคะ เพิ่มมาอีก 1 ชั่วโมงห่างจากประเทศไทย 6 ชั่วโมงแล้วนะคะ เพราะว่าจะเปลี่ยนเป็น summer Summer นาฬิกาของทาง summer แล้วอะเพิ่มอีก1ชั่วโมงนะคะ ก็เดี๋ยวองจะมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสบายดีร่างกายแข็งแรงกันนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ อยู่บ้านนะคะ อย่าไปไหนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ